ผมนาย Vichain Intrapa สอนอยู่ประจำอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ เราจะมาสาธิตการทำหางเหยี่ยว โดยการใช้สิ่ว ครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องปรับไม้นะปรับไม้ตามขนาดที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็คัดนะไม้ส่วนที่เป็นด้านบนนะครับตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ มีชั้นวาง3ชั้น ครับชั้นบนนะก็จะเป็น ด้านบน ชั้นต่างๆนะครับหลังจากได้มาแล้วเราคัดเอาไม้ที่ไม่สวยนะครับเอาไว้ข้างล่างนะครับเพื่อที่จะหลบเลี่ยงตำหนิ พอได้เรียบร้อยเราก็จัดนะครับ ทำสัญลักษณ์ที่ผมบอกว่า ตรงไหนด้านบนด้านล่างนะครับก็ทำสามเหลี่ยม ทำสามเหลี่ยมไว้ เพราะฉะนั้นฐานของสามเหลี่ยมคืออยู่ที่ด้านล่างปลายสามเหลี่ยมก็คือด้านบนนะครับส่วนกลางของสามเหลี่ยมนี่คือชั้นนะครับ หลังได้แล้ว ด้านแนวตั้ง นะ ด้านแนวตั้งก็คือตัวนี้ นะครับ ความหนาเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นด้านแนวตั้งเราก็ต้องทำสัญลักษณ์ สามเหลี่ยมเช่นกัน ทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยม นะ ผมบอกว่าด้านฐานนี่คือด้านล่าง ด้านปลายแหลมคือด้านบน หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูความหนาของ ไม้ฐานไม้แนวตั้งนะครับ อยู่ที่21 มิล ตอนนี้ไม้แนวตั้งเราพักไว้ก่อน การทำหางเหยี่ยวนะครับเราจะทำตัวผู้ก่อน นะครับนี่คือ ด้านบนนะครับส่วนนี้คือชั้น ไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะเอาหลบได้ ครับ เราก็จะใช้ไม้สองอันในตัวนี้คือ ด้านบนด้านล่าง ครับ เมื่อกี้เราวัด ไม้แนวตั้งได้21 มิลครับ เราก็มาหาระยะ นะเมื่อได้ระยะแล้วใช้ฉาก ครับ พอได้ระยะ ความหนาของแนวตั้งเมื่อหางเหยี่ยวเข้าไปแล้วมันก็จะเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นหัวหางเหยี่ยวนะเราจะเว้นไว้ที่45มิลนะครับโดยประมาณแล้วก็แล้วแต่ความสวยงามของเรานะครับ45มิล นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเราตั้งที่40มิล นะครับ แนวด้านล่างกับแนวด้านบนเนี่ยจะต่างกันประมาณโดยประมาณโดยทั่วไปแล้วประมาณ5มิล นะครับ ฉากเป็นนะครับ อยู่ที่77ประมาณ79องศา นะโดยทั่วไปแล้ว ครับ หลังจากนั้นนะครับตรงเนี้ย เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ในนี้จะเอาไว้ที่30มิลนะครับเราก็ตั้งที่30หรือจะใช้ฉาก นะครับได้เหมือนกันนะครับ10นะ ส่วนตรงนี้ที่ตัวเมียจะเข้านะครับเราตั้งในนี้เราตั้งไว้ที่ 6.5 นะครับ 6.5 นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำเดือยอีกก็คือ30 6.5 30 6.5 30 นะครับ ดังนั้นพอเราได้แล้วนะครับเราก็ใช้ฉากเป็นนี่เลยในการตีไปแนวใดแนวหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเราก็เอา ฉากขีดได้เลยเพื่อถ่ายเส้นไว้ พอได้ทั้ง4มุมนะครับเราก็มาเริ่ม ที่จะใช้ในการ ดึงส่วนที่ตัวเมียจะเข้าออกให้เหลือไว้แต่ตัวผู้นะครับอันนี้ ในการเดินสิ่วนะครับในการเดินสิ่วเราเนี่ย จะได้เข้าไปหาเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงยากนะครับเพราะฉะนั้น ช่างส่วนทั่วไปแล้วที่ใช้ทำงานละเอียดเนี่ยเขาจะใช้ฉากนะครับ ใช้เหล็กขีดหรือใช้ความคมของสิ่วเป็นตัวขีด นะครับส่วนที่จะเราออกเอาออกแล้วก็ขีดนะครับ นะ ขีด ส่วนที่ไม่เอาออก เราก็ไม่เอาขีดไม่ขีดนะครับ สิ่วจะเดินเข้าไปในร่อง นะครับ ป๊อกพอดีนะครับเข้าไปในร่องพอดีนะ เราจะได้เส้นคมเส้นที่ตรงนะครับ นะอาจจะใช้สิ่วหรือใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับในการที่เราจะ ขีด ครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็กลับอีกทีหนึ่ง โดยประมาณ ครับ ใช้ความคมของสิ่วเป็นตัวขีด ครับเพราะนั้นเวลาเราเดินสิ่วนะครับ เขาจะเข้าล็อกพอดี นะ ด้วยมุมที่ใกล้เคียงเส้น นะครับใกล้เคียงเส้นเอามาใกล้ที่สุดเลื่อยส่วนที่เราออกเส้นที่เราตัวผู้ที่เราไม่เอาออกเนี่ยต้องเอาเส้นไว้แต่งนะครับเพราะนั้นเราก็จะมาเลื่อย แนวเส้นเสร็จแล้ว ส่วนนี้ ขอให้ซอยนะครับ ส่วนตัวเมียส่วนที่ตัวเมียจะเข้าคือตัวใหญ่เนี่ยให้ซอย เพื่อที่จะตัดด้วยสิ่วให้ออกให้ง่ายสำหรับมุมเนี่ยเราสามารถใช้เลื่อยตัดได้เลย เลื่อยตัดได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ต้องใช้สิ่ว นะครับเพราะฉะนั้น การใช้สิ่วนะเราก็ต้องระวังนิดนึงว่าสิ่วอาจจะพลาดไปโดน พื้นโต๊ะนะหาไม้มาลอง ใช้ F-clamp ตัวช่วยบีบ นะครับกันกระพือ ครับ เดินสิ่วเข้ามาปุ๊บ ก็จะมาลงร่องพอดี เนาไว้ก่อน เนาไว้ก่อนนะครับ เนาไว้ก่อน ใช้สิ่วเล็กหน่อยก็ได้นะครับ ก็จะเหลือ เส้นที่เราขีดไว้ เมื่อเราเจาะได้ประมาณเหลือสักประมาณสัก10 มิลนะครับเราก็จะต้องพลิก ตัดอีกข้างหนึ่งถ้าเราตัดแทงไปตรงนี้ ไม้อีกมุมหนึ่งจะฉีก พลิกไม้ บีบเหมือนเดิมนะครับ การบีบ F-clamp เนี่ยควรที่เอาหาง F-clamp นะครับ ลงไปข้างล่าง ถ้าไว้ข้างบนจะเกะกะทำงานเกะกะ เอาสิ่วใหญ่เนาก่อน ปึ๊บ สำหรับตัวเมียที่จะพุ่งเข้าไป ตอนนี้ที่เราเว้นเส้นไว้เราก็มาแต่งนะครับแต่งให้ใกล้เส้นมากที่สุด นะโดยใช้สิ่วนี่แหละครับ แต่งให้ใกล้เส้นมากที่สุด นะ ทุกอันแต่งเหมือนกันหมดทำในลักษณะนี้เหมือนกันหมด ตอนนี้เรามาดูที่หัว นะหัวนี้ ไม่ต้องทำนะครับเราสามารถใช้เลื่อยตัดได้เลย พอใกล้ๆจะขาดแล้วเราก็ เบานิดนึง นะ ก็จะเป็นเดือยตัวผู้ จะเป็นเดือยตัวผู้ สำหรับ ที่จะล็อกไม้ เราก็ทำทั้ง4มุม เมื่อเสร็จแล้วเราก็ถึงกลับมาทำแนวตั้งที่จะเป็นตัวเมียและติดตามตอนต่อไปครับ